มาซื้อของแมคโครนะฮะ ตอนนี้มาซื้อของแมคโคร ก็เดี๋ยวใช้รถ นะฮะ คนซื้อก็เต็มหมดฮะแมคโคร แมคโครเขาจะแจกถุงมือให้นะ ถุงมือให้ ผมก็ได้รถเข็นมาแล้ว นะฮะ รถเข็นเขาก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะฮะเช็ดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปซื้อของตรง ของสดนะฮะ อันนี้ผม ซื้อของนะฮะนะฮะซื้อของ ที่แมคโคร นะฮะ ซื้อของ ตอนนี้ก็ ขายขายดีนะ อันนี้อยู่ที่อาหารแช่แข็ง นะ ก็โอเคฮะ ก็ตัวนี้หมดไปพันสามหกสิบกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวก็จะ ไปแวะที่ฟู้ดแลนด์ต่อ นะครับฟู้ดแลนด์ของยังขาดอยู่ก็ น้ำสลัดนะน้ำสลัดแล้วก็ อะไรนะ ของแช่แข็งอีกอย่างนะอีกสองอย่างสองอย่างนี่ไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์นะครับ ก็แมคโครนี้เป็นแมคโครอ่าศรีนครินทร์นะฮะ ก็ครึ่งเดือนผมก็จะมาซื้อครั้งหนึ่งนะฮะ มาซื้อครั้งหนึ่ง นะครับก็ไม่เกินสองพันฮะไม่เกินสองพัน ก็กินได้ไปครึ่งเดือนกว่าเกือบเดือนนะฮะ โอเค ออกจากแมคโครศรีนครินทร์มาก็เดี๋ยวจะเข้าฟู้ดแลนด์ ศรีนครินทร์ต่อไปซื้อของเพิ่มอีกนิดนึง นะครับ ตอนนี้ถึงฟู้ดแลนด์แล้วนะฮะ ถึงฟู้ดแลนด์แล้วก็ นะ เดี๋ยวหาที่จอด ที่จอด อันนี้ซื้อของจาก ฟู้ดแลนด์ฮะก็หมดไป แปดร้อยกว่าบาทนะฮะแปดร้อยกว่าบาทก็ครบหมดนะฮะ ก็ เดือนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดือนนี้ก็โอเคแล้วนะของที่ซื้อนะครับ มีทั้ง ทั้งสดทั้งคาวนะฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็จะออกจากฟู้ดแลนด์แล้ว ครับ